ครูก็เคยโดนตั้งแต่เด็กฮะเราอยู่หน้าห้องแล้วเราก็แบบภูมิใจมาก proud ในการเสนอข้อนี้ก็ไปหน้าห้องด้วยความแบบ Good morning everybody ถูกไหมฮะเนี่ยหน้าเปลี่ยนกันหมดละ <laughs> สำเนียงมาอย่างเงี้ยแสดงตายละอีนี้ก็ใจเสียละคุณครูยิ้มอยู่นะฮะ แต่คนหน้าคือแบบรู้เลยว่าสำเนียงอะไรนักหนาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยฮะมันทำให้บั่นทอนความกำลังใจในการเรียนรู้ของคนอื่นจริงๆแล้วคนเรื่องสังเกตคนที่ล้อคือคนที่เขาเองก็ไม่ได้สนใจภาษาอังกฤษเท่าไหร่แล้วไปล้อคนที่เขาสนใจมากๆต้องแสดงเหมือนเพื่อนถึงจะปกติ อันนี้ถือว่าไม่ถูกภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เรามันคือการปิดกั้นตัวเองอย่างมากอันนี้คือคนที่อาจจะไม่ค่อยอยากพัฒนาตัวเองเท่าไหร่ อันนี้เป็น pain point เป็นปมของเด็กไทยที่อยากเก่งภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมไม่ได้เอื้อกับเขามากอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่าจริงๆก็เป็นความจริงที่นักเรียนไทยเองก็ยังไม่ get over ตรงที่ว่า เฮ้ยเพื่อนแบบสำเนียงดีอ่ะจะต้องล้อหน่อย ออกเสียงแบบนี้ทำไมอ่ะดูดัดจริตอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นสิ่งที่ มันจะแก้ยังครูก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะว่าจะให้มอง mindset นี้เปลี่ยนไปสักทีหนึ่ง ถ้าสำเนียงดีก็ชมเขาสิคะ ก็แบบ เฮ้ยทำตามเขาสิเพราะนี่คือสำเนียงดีคือไม่ใช่ดีเพราะว่า เราอยากให้มันดีแต่ว่าดีเพราะมันเป็นปกติของฝรั่งเขาเขาพูดอย่างนี้กัน ถ้าเราพูดแบบสำเนียงไทยนี่คือสิ่งที่ผิดปกติของถ้าเทียบกับฝรั่งเขาอะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณรู้สึกว่าเด็กไทยไม่ควรจะมาล้อกันเอง มันทำให้บั่นทอนความกำลังใจในการเรียนรู้ของคนอื่นจริงๆแล้วคนเรื่องสังเกตคนที่ล้อคือคนที่เขาเองก็ไม่ได้สนใจภาษาอังกฤษเท่าไหร่ แล้วเขารู้สึกภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นสำหรับเขาแล้วไปล้อคนที่เขาสนใจมากๆครูก็เคยโดนตั้งแต่เด็กฮะ เราอยู่หน้าห้องแล้วเราก็แบบภูมิใจมาก proud ในการเสนอข้อนี้ก็ไปหน้าห้องด้วยความแบบ Good morning everybody ถูกไหมฮะเนี่ยหน้าเปลี่ยนกันหมดละ <laughs> สำเนียงมาอย่างเงี้ยแสดงตายละอีนี้ก็ใจเสียละคุณครูยิ้มอยู่นะฮะแต่คนหน้าคือแบบ รู้เลยว่า สำเนียงอะไรนักหนาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยฮะต้องแสดงเหมือนเพื่อนถึงจะปกติอันนี้ถือว่าไม่ถูกคุณรู้สึกว่าเด็กไทยไม่ควรจะบูลลี่กันเอง ควรจะมาช่วยส่งเสริมกันมากกว่า ไม่เกี่ยวคุณรู้สึกว่า ไม่ใช่เราไม่ได้เกิดมาภาษาอังกฤษก็จริงแต่ว่า คุณต้องใช้อ่ะ คุณต้องใช้อยู่แล้วว่าคุณจะไม่เรียนเชียวหรอ คุณจะไม่อยากเก่งกับมันเชียวหรอถูกไหมฮะ เราเกิดเราเป็นคนไทยอ่ะเราเรียนภาษาไทยอ่ะแต่เราพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยอ่ะ คุณรู้สึกไม่ใช่คุยอย่างนี้นะ เวลาที่ฝรั่งเขาบอกว่า คุณภาษาอังกฤษได้ไหมเราบอกไม่ได้หรือไม่ได้เนี่ยได้หรือไม่ได้เนี่ย เรารู้สึกว่าเราอะรู้สองภาษา เราเก่งกว่าคนอเมริกาที่เกิดประเทศเดียว แล้วก็รู้แค่ภาษาเดียวด้วยซ้ำจะพูดไทยได้นะ I can speak Thai and I can speak English. I can speak German. I speak three languages ถูกปะเวลาที่เราได้ยิน คลิปฝรั่งเขาแบบว่า คนเอเชียพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ย เรามั่นใจเราภูมิใจเถอะเรียนภาษาอังกฤษภาษาที่สองอะเราเก่งกว่า เราสามารถเรียนสองภาษาได้ เราเก่งสองภาษาได้ คุณรู้สึกว่าไอ้การที่มาบอกว่า ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เรา มันคือการปิดกั้นตัวเองอย่างมาก แค่คิดแค่นี้มันหัวมันก็ปิดแล้วอะฮะ ถูกไหมมันไม่ไปแล้วว่า แล้วถึงวันหนึ่งต้องใช้ภาษาอังกฤษอะแล้วคุณมันเริ่มใส่คนอื่นอะคุณจะทันคนอื่นได้ยังไง ถ้าคนที่แบบไม่สนใจหรือว่า พูดคำว่าก็มันไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เราอะเราจะพูดได้ไงอะ อันนี้คือคนที่อาจจะไม่ค่อยอยากพัฒนาตัวเองเท่าไหร่ คุณรู้สึกนะฮะ คือมีซอสเยอะมากให้คุณไปเรียนรู้เพิ่มอะแต่คุณปิดกั้นตัวเองด้วยคำพูดของตัวเองคุณว่ามันเป็นการแบบ limit ตัวเองเกินไป